ไอ้ โอ้ยยิงหัวได้อยู่เฮ้ยมุมนี้เดี๋ยวเปิดโปรแป๊บนึง เดี๋ยวรอรอโปรทำงานแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอโปรทำงานแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาอึ้งนะครับ เอาแล้วมึงเอาไอ้เหี้ยเอฟเป็นสัตว์
First blood.
ไรนี่ โอ้ย ดูแม่งเล่นดิโคตรทุเรศเลย ไอโชคถ้ามึงเสือกอีกทีโดนตบนะ อยู่ดีๆนะโชค คนส้นตีนโดนตบนะ เล่นดีๆนะ ออกไปดีโชคเดี๋ยวกูจัดการเนฟก่อน มาถ้ามึงจะเล่นมึงมาใกล้ๆระยะไปไม่ถึง อยู่ดีๆกูจัดการเนฟก่อน มา หัวแตก หัวแตกครับ ร้องอัดตัว
First blood. Double kill.
ยิงหัว ร้องอัดตัวเฉย เอาดูดูดูในดูในคลิปดูในคลิป <laughs> โคตรเน่าเลยโชว์โห นี่โคตรเน่าอ่ะ โอเคครับโปรติดแล้วครับนี่ โอ้ย โปรติดแล้วครับโปรติดแล้วมา โปรติดแล้วครับจังหวะนี้ โปรติดแล้ว อ่าตายวอยเหี้ย
Double kill.
โอ้ก่อนเกือบแตกโอ้ my god จากวันนี้จะมีเราเราได้ <coughs> จากวันนี้จะมีเราเราและนา จะจำไว้ให้แต่เรา โอ้โหเยี่ยโชค
First blood.
ไอ้สัตว์ เอ้ยเยี่ยโชคไอ้เยี่ยโชค อืม